มาพูดถึงเรื่องที่เป็นประโยชน์กันหน่อยนะครับสสสเองเขาก็รณรงค์ไปอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เข้าพรรษานอกจากจะไปทำบุญที่วัดแล้วเข้าพรรษาก็อยากจะชวนมางดเหล้ากันด้วย
ค่ะ
ถึงได้เกิดเป็นแคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษาขึ้นมาวันนี้จะมีตัวอย่างหนึ่งอุทาหรณ์สอนใจหญิงมาบอกกันกับเธอคนนี้ เข้าใจว่าแต่ก่อนน่าจะมีอาชีพกรีดยางพาราเอาน้ำยางไปขายก็ เมาเลยดื่มเหล้าทุกวันบอกวันหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจเลิกเหล้าเนี่ย
ค่ะ
วันที่ไม่มีแม้กระทั่งเงินจะให้ลูกไปเรียนหนังสือ
อืม
จนเพื่อนก็ต้องหักดิบก็จะงดเหล้าให้ได้ทุกวันนี้ กลับมา ช่วยคนอื่น ช่วยในการที่จะบอกคนอื่นว่าจะเลิกเหล้ายังไงดีมันจะต้องทำยังไงดีเราถึงจะได้กลับมามีกินมีใช้ คุณไสวคำแก้วอายุ72 ปีชาวจังหวัดสงขลาเปิดใจเล่าให้ฟังบอกสมัยสาวๆนะ ไม่เบาเลยกับวงการเหล้าเบียร์ ชวนเพื่อนก็ดีหรือเพื่อนชวนไปดื่มไปดิ้งที่ไหนไม่เคยปฏิเสธไปหมด ช่วงเข้าวงการแรกๆนะก็สังสรรค์วันละนิดวันละหน่อยพอให้จิตใจแจ่มใส แต่เนิ่นนานวันเข้ากลายเป็นว่าชนเช้าชนเย็น จนคิดได้ว่า เฮ้ย คือลูกก็เตือนมาตลอดเลยนะตั้งแต่เข้าเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็มันแบบ ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยชีวิตสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีเงินแม้แต่จะให้ลูกไปเรียนหนังสือไปโรงเรียนเนี่ยไม่มีเงินให้เลยก็เลยคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว ความทรมานตอนนั้นคือ2วันแรกอาการคือกระสับกระส่ายในหัวมีแต่ภาพของเหล้าของเบียร์วนเวียนมาตลอดสุดท้ายก็ผ่านมาได้10 ปีแล้วนะที่ลาวงการน้ำเมาแล้วเข้ากลุ่มพลังหญิงหัวใจเพชรฝึกอาชีพจนสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ
ช่วงตอนที่ว่าเราติดเหล้าเนี่ยสภาพชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
คือมันไม่ก่อยมีเร่งมันไม่ก่อยยั่งเบียร์กันถึงมันไล่เรื่องไล่สิ่งไม่ดีเลยถึงบอกว่าหยุดพอหยุดประจักปักถึงว่าเบอร์ ถ้าไม่กินเหล้าก็มันหนีลองเลิกเลยดิ พอเลิกพอหยุดไป2 คืนนะ นอนไม่รับ นอนไม่รับก็ต้นอันยากต้น ถึงหยุดได้หยุดได้หยุดได้หยุดคาดเลยไม่กินเลย
เนี่ย คุณธีระวัชรปราณีผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า บอก 22 ปีที่รณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาก็มาใช้นี่แหละเรื่องของพลังศาสนา
ค่ะ
เรื่องของวัฒนธรรม เปลี่ยนค่านิยมการดื่มของสังคมไทยซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น นะก็อย่างที่บอกว่าเราก็เลยได้เห็นโครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาอย่างน้อยได้แบบงดทั้งปีไม่ได้ช่วงเข้าพรรษาก็ถือได้เป็นช่วงที่ฟื้นฟูตับของท่านเนาะเพราะว่าดื่มไปอ่ะเสร็จแล้วบั้นปลายมันก็ลำบากกันไปหมดเรื่องของสุขภาพเรื่องของลูกหลานต้องมาคอยดูแล
ค่ะ อืม
มีปัญหาภาวะตับบ้างหรืออาการอื่นๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องของน้ำเมาบ้างนะครับ
ค่ะก็ลดละเลิกกันนะคะคุณผู้ชมได้อะไรกลับคืนมาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ
เงินนะเงิน
ได้เงินได้ทองกลับมาบางคนบอกพอเลิกเหล้านี่มีเงินเก็บนะ
จากที่จะต้องไปสังสรรค์ดื่มเหล้ากับเพื่อนก็กลายมาเป็นกินข้าวกันในครอบครัวเห็นหน้าเห็นตากัน
ได้เวลากลับมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเริ่มต้นณวันนี้เลยนะคะในช่วงของการเข้าพรรษาอะไรไม่ดีก็เลิกไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ